ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแล้วนะฉันจะโยนมาแล้วนะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะต้องกลับบ้านกันแล้วนะ
เออเห็นด้วย
โอ้ไม่นะเวลามันหมดแล้วอย่างนั้นละเนี่ยแล้วทีนี้นะฉันก็ไปกินร้านปังชาที่นั่นนะโอ้โหโคตรอร่อยอร่อยเลย
<laughs> วันนี้กลับบ้านไปกินอะไรดีนะกินส้มตำดีไหมเอ๊ะ เอ๊ะนั่นมันอะไรกันนะ เออมันจะดูดฉันเข้าไปแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้เพลียงัวเงียไปหมดเลยโอ้ยยิ่งกว่าติดซีรีส์หนังเกาหลีโอ้ตื่นมาแล้ว โอ้เพลียมากทรงผมอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยฉันลุกขึ้นมาแล้วโอ้โหโอ้ยโอ้ยอยู่ที่ไหนอะโอ้ยโอ้ยมืดไปหมดเลยโอ้
Escape School โรงเรียนผีสุดหรรษา
เอ้ยที่นี่มันน่ากลัวจริงๆเลยเนี่ยหยิบกระดาษมาก่อนเลยเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยเด็กนั่งอยู่ตรงนั้นเฮ้ยมันไม่ใช่เด็กธรรมดานี่มันผีเด็กด้วยโอเคงั้นขั้นแรกจะต้องเอาปากกาก่อนแล้วนะโอเคเขียนยันเฮ้ยเอาไปเลยเฮ้ยกลัวจังเลยเอาไปเลย เย้ผีไปเกิดแล้วโอเคฉันก็มาอยู่ในห้องที่สองแล้วนะนี่น่าจะเป็นห้องอาจารย์อุ้ยนี่อะไรนั่นน่ะเฮ้ยเด็กคนนี้มาแกล้งเด็กผู้หญิงทำไมนะเอ้ย
<laughs> ลืมผม เฮ้ยฉันจะต่อยแกเดี๋ยวนี้แหละ
มีทางเดียวสินะคือเราต้องทำยันเฮ้ยถ้าเราเข้าไปหามันแบบเมื่อกี้แล้วก็เราอาจจะโดนมันชกได้โอ้ยเด็กผีแล้วไม่ได้โหดชิบหายเลยเฮ้ยงั้นต้องรีบเอาอันนี้เลยนะปากกา
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเคได้ปากกามาแล้วเฮ้ยเหลือกระดาษโอเคโอ้ยเขียนยันตายซะ
โดนแกล้ง
เฮ้ยผนึกเข้าไปเลยเอาไปกิน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โห
เอ๊ะ เอ๊ะขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากเลย
ในล็อกเกอร์นี้จะมีอะไรบ้างนะลองเปิดดูสิโอ้เจอปากกาโง่ๆนี่แล้ว
โอ
เฮ้ยคนนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้น่าจะเป็นหนุ่มออฟฟิศแล้วนะโอเคได้ยันแล้วเอาไปเลยครับหนุ่มออฟฟิศ
้ เอา
โอเคฉันได้กระดาษมาหนึ่งแล้วโอ้ได้ยันมาด้วย
ข้าเป็นผีที่อยู่ข้างบนนี
โอ้น่าสงสารจังเลยฮะอันนี้ยัน
้ ขอบคุณนะ
หน่อยเจ้าผีบ้านั่นเฮ้ยฉันต้องเอาหมวกมาใส่แล้วสินะโอ้ยเจอหมวกด้วยโอเคได้ยันด้วยสุดยอดไปเลยเอาเนี่ยไป
เสร็จเจอเหรอ
โง่มากเลยฉันใส่หมวกแล้วเฟ้ย
กระเป๋ายิงฉุบกระเป๋ายิงฉุบ
ผีเป่ายิงฉุบอย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วฉันจะเอาชนะมันยังไงดีล่ะเอ้ยฉันมีแต่กระดาษซะด้วยสิหาของไม่เจอเอ้ยเจอแล้วเจอหิน เฮ้ยเสร็จฉันละเสร็จฉันละ เฮ้ยได้เวลาแกล้งมันแล้วอันนี้หิน
ฝ่ามือกันไกลพิฆาตโอ้ยเจ็บมือ
เสร็จฉันละอุ้ยเจอปากกาด้วยเฮ้ยหวานหมูเลยอันนี้ยัน
โอ้ยยังไม่ได้เล่นเป่ายิงฉุบเลย
โมโหร้ายอะโมโหร้ายต
ดูเหมือนีว่าป้าเขาจะชอบตีกลองน่าดูแล้วเนี่ยเอ้ยแต่ฉันหยิบไม่ถึงอ่ะเอ้ยนี่ไงไม้กลองโอ้โหได้ไม้กลองมาแล้วได้กระดาษมหัศจรรย์มาอีกด้วยเอ้ยแต่ฉันหยิบกลองไม่ถึงอ่ะ
แถม
หรือว่าถ้าเราให้ไม้กลองป้าเขาแล้วก็ป้าเขาอาจจะอารมณ์ดี
มันนี่ ไม่เอา
อ๋อฉันรู้แล้วแล้วก็เอาไม้ปัดฝุ่นของป้าเขาสิเออใช่เลย <laughs> ยืมหน่อยนะครับไม้ปัดฝุ่นของป้า <laughs> เจ๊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 โอ้ได้กองมาแล้วสุดยอดไปเลยทีนี้ก็ลองเอากองให้ป้าเขาดูอันนี้ครับป้าเอ้ย
เอามาดิ ฉันบอกฉันไม่เอาไง
เอ้ย อันนี้รู้สึกว่าจะได้ของครบแล้วเนี่ยได้ปากกาแล้วได้ยันมาด้วย <laughs> เอ้ยนี่ครับป้า
ฉันบอกฉันไม่เอาไง
เอ๊ะ เอ้ยในที่สุดเธอก็ช่วยฉันได้ เอ๊ะรู้สึกสงสัยจังเลยว่าในล็อกเกอร์นี้จะมีอะไรหรือเปล่าสวัสดีครับ <laughs> เครื่องนี้แกไม่รอดแน่ฉันได้เปิดกล้วยมาด้วยที่ดินลื่นแน่นอนเอาตั้งไว้ตรงนี้เลยสวัสดีครับ เกือบไปแล้วลื่นล้มเลย อุ้ยมีปากกาอยู่ตรงนี้ด้วยเสร็จฉันละเอ้ยเอ้ยเคลียร์เรียบร้อยอุ้ยตอนนี้ก็ได้ยันเรียบร้อยแล้วสินะเอาที่ไปเลยครับคุณพี่สาว เอ๊ะแล้วทำไมมาออกกำลังกายในที่แบบนี้ล่ะเธอโอ้มาออกกำลังกายตรงนี้เลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยน่าจะเป็นห้องออกกำลังกายแล้วนะอุ้ยมีไม้ถูพื้นด้วยแล้วจะเรามาทำไมกันเนี่ยแล้วนี่คืออะไรนะโอ้มีล้อด้วยโอเคหยิบมาก่อน เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยผีใจเกเร
โอ้โหจะไปไหนอะจะไม่ยอมให้แกไปหรอกนะ
โอ้เกือบขี้แหกในไปแล้วเนี่ยโอ้ได้มาแล้วไม้ถูพื้นฉันคิดออกแล้วว่าฉันจะทำอะไรให้เขาฉันจะทำที่ยกน้ำหนักให้เขายังไงล่ะดัมเบลดัมเบลดัมเบล DIY โอเคได้เร็ว อันนี้ครับดัมเบล DIY ของผม
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ยตัวนี้เราก็หยิบปากกาได้แล้วได้ปากกามาแล้วสินะแถมได้กระดาษมาด้วยทีนี้ก็ได้ยันโอเคเอาไปเลยครับคุณพี
ก่อนจะไปเกิดใหม่ขอ่ฟิตหน่อยละกัน
เอ้ยลูกปั้นนี่ชวนสยองจริงๆเลยเนี่ยลูกปั้นผีสิง แต่ฉันเจอผีมาหลายตัวแล้วเนี่ยโอ้ได้ปากกามาแล้วด้วยโอ้ผีสาวน่ารักจริงๆเลยเนี่ยแล้วฉันจะต้องหยิบอะไรต่อไปดีล่ะโอ้ฉันรู้แล้ว
อะไรเนะ
ก็ยืมหนังสือหน่อยนะครับอันนี้
เฮ้ยหนังสือของฉันเจอแล้ว
เอาล่ะเท่านี้ก็ครับยันเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโอชิโดโกะหรือเปล่าเนี่ยโอ้มาเต้นกันโอ้โห my idol เลยใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเอายันไปกิน
เอ้ยรู้สึกตกปลาไม่ได้เลยวันนี้เอ้ยไม่ได้แล้วโอ้ยได้ปากกาเฉยเลย
เฮ้ยก็ยืมเลยนะครับคุณปู่ได้ปากกามาแล้ว
เอาอีกรอบหนึ่งละกันเอ้ยได้กระดาษวันนี้ฉันอดกินปลา
เฮ้แต่ตอนนี้ผมทำยันเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้พร้อมไปเกิดใหม่แล้วนะครับคุณปู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ครั้งนี้ฉันได้ฉันเองไม่เจ๋ง
รู้สึกว่าคุณปู่เขาจะเกลือมากๆเลยเนี่ยพร้อมแงะแล้วเอ้ยแงะแงะได้แล้วเฮ้ยฉันก็จะเอาไปทำสะพานได้แล้วยังไงล่ะ
เท่านี้
แงะไม้แงะไม้แล้วก็มาวางไว้แบบนี้โอเคน่าจะแข็งแรงดีเลยนะฉันน่าจะพร้อมเอาไปให้คุณปู่แล้วล่ะเอานี่ครับคุณปู่ยันมาแล้วครับคุณปู่เอ้ยอะไรเนี่ย
สมน้ำ
เฮ้ยนั่นแน่คุณปู่มาสมน้ำหน้าผมอย่างนั้นเหรอได้เลยนี่ผมต่อสะพานสองชั้นเลย เฮ้ยครั้งนี้คุณปู่ไม่รอดแน่นี่
โอ้ ยเด็กเกรียน
เฮ้ยแน่นอนอยู่แล้วทำไมห้องนี้มันหนาวจังเลยเนี่ยโอ้มีกระทะด้วยมีตุ๊กตาหิมะอยู่ตรงนี้ด้วยอุ้ยอุ้ยคนนี้มันนอนใหญ่เลยอ่ะมันน่าจะชอบอากาศหนาวน่าดูนี่น่าจะเป็นเครื่องทำความร้อนแล้วนะเปิดเครื่องทำความร้อนเลย
ทำไม โอ้ยชอบมากเลยตุ๊กตาหิมะ
โอเคเท่านี้ก็ได้แล้วไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกันบนนั้นด้วยแถมอยู่ติดกับแอร์ของเราอีกฉันรู้แล้วต้องเอารีโมทแอร์สินะโอ้เจอรีโมทแอร์แล้ว
กระดาษอยู่ข้าง
เท่านี้ก็เปิดแอร์เลย แล้วทีนี้แอร์ก็จะพัดกระดาษลงมาโอเค โอ้ยได้กระดาษแล้วได้กระดาษแล้ว
โอ้ ยร้อนจังเลย
ตุ๊กตาหิมะของอ้วน
โอเคยันได้แล้วเสร็จภารกิจของฉันแล้วอันนี้เอาไปเลยเพื่อน
สดชื่นจังเลย
อุ้ยมีกล้องถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ด้วยไม่รู้ของใครเลยนะเอ๊ะฉันขอยืมหน่อยละกัน เฮ้ยเจอไปถ่ายรูปสักหน่อย
เอ๊ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอ้ภาพนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
あらあら
เฮ้ยขอถ่ายภาพยันก่อนละกัน เท่านี้ก็ได้ภาพยันมาแล้วแล้วก็เอาไปให้เธอคนนั้นสินะอันนี้เธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะเอาภาพยันไป
ดีจังเลย
เอาแล้วนะผีตัวนี้น่าจะเป็นผีตัวสุดท้ายแล้วแหละที่ฉันจะจัดการในวันนี้นะโอ้โหกำลังเต้นรำอยู่ด้วยโอ้โหกำลังรำอยู่เลยอันนี้ผีเต้นรำ
ขอบคุณนะจ๊ะ
อะเดะเสร็จแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอ๊ะทำไมเหรอ Hana จัง มีอะไรอย่างนั้นเหรอ Hana จัง ระหว่างทางที่ฉันกำลังจะกลับบ้านที่สวนสาธารณะ ฉันได้บอกลาเพื่อนของฉัน และเพื่อนตัวน้อยที่เล่นด้วยกันเธอก็เตือนฉัน หลังจากฉันกำลังจะไปจากเพื่อนของฉันฉันก็กำลังจะข้ามถนน หลังจากนั้นฉันก็อยู่ในโรงเรียนนี้มาโดยตลอด ก็คือโรงเรียนที่นี่แหละ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะแต่ฉันจำเป็นต้องไปแล้ว <laughs> ผีตัวสุดท้ายที่เธอต้องจัดการก็คือฉันยังไงล่ะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะเป็นผีด้วย <laughs> ไม่นะแต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอไปอยู่ดีอะ จะไม่อยากให้เธอเลย <laughs> เอาไปเลยละกัน เธอพาเรามาที่นี่เหรอ Hana ใช่ฉันอ่านวิธีทำยันมาจากในหนังสือนั่นแหละเพราะพวกผีเขาไม่สามารถที่จะทำยันด้วยตัวเองได้ ขอบคุณนายมากๆเลยนะที่ทำให้เรามาไกลได้ขนาดนี้ และลาก่อน เอ้ยเฮ้ยเอ้ย Taku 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 ตื่นแล้ว Taku พวกนายโอเคนะ อยู่ๆพวกนายก็วูบลงไปเลยอะวูบอย่างรวดเร็วเลยเนี่ยฉันงงไปหมดเลยอะ เอาไม่นะเธอกลับมาอีกแล้ว โอ้ย เอ๊ะ
ที่ปักธูปของHana
ลาก่อนHana
เกมเคลียร์คุณออกมาจากโรงเรียนผีนั่นได้